ยอมใจพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ แฟนคลับของน้องซีมากๆ มากันตั้งแต่เช้าตรู่ นั่งตากแดดรอน้องอย่างใจจดใจจ่อ ส่วนเราก็จะมาถึงก็ใกล้งานเริ่มแล้ว งั้นระหว่างรอน้องเริ่มงาน ขอเดินดูบรรยากาศรอบๆหน่อย ว่าแฟนคลับได้ตกแต่งสถานที่เพื่อแสดงความยินดีให้กับน้องอย่างไรสวยมากๆ ไม่ได้ลงทะเบียนมาจากอินเทอร์เน็ต แต่พี่ๆน้องๆก็น่ารัก ให้โปสการ์ดและรูปภาพด้วยแหละ อุ๊ย นั่นใครเดินผ่านบัณฑิตน่ารักน่ารัก มาถึงงานรับปริญญาน้องซี ขอเห็นหน้าน้องใกล้ๆสักครั้งหน่อยเถอะนะ แน่ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอนะครับ ตั้งแต่ดูผลงานน้องชอบผลงานน้องมาก Vice Versa น้องซี น้องเป็นทะเล น้องชื่อซี เอาจริงๆ มูมู้พาติ่งก็มายืนอยู่ในโซนที่เขากันไว้สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนต่างๆ ซึ่งการกระทำของผมก็ไม่น่ารัก มูมูก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย หมอจิมมี่มาเซอร์ไพรส์น้องซีร่วมแสดงความยินดีด้วยแหละ
เอกไปไหนวะ ไปไหนเอ่ย เอกเก่ง
งานนี้มูมู้พาติ่ง ได้จัดภาพคู่มาให้ทุกคนได้ฟินจิกหมอนกันเลยทีเดียว
ก่อนนะคะ
น้องหลุย ก็มาเซอร์ไพรส์และร่วมแสดงความยินดีกับน้องซีด้วยแหละ ทั้งสามคนดูรักใคร่กลมเกลียวกันดีมาก เห็นแล้วชื่นใจ
เบลไปยืนกันข้างหลังสิทุกคน
น้องซี
คือทุกคนจะวิ่งมาถ่ายกันหมดเลย
เนื่องจากเราไม่ได้ลงทะเบียนจองที่นั่งมาในกลุ่ม เราก็เลยมายืนอยู่รอบๆพมุนวกกับเรามายืนอยู่ตรงช่วงที่ใกล้กับศิลปิน มันก็เลยดูเป็นว่าเราเกะกะไปหน่อยขอโทษด้วยนะครับ เราก็อยู่ข้างหลังนี่แหละ คอยดูผลงานเขาไป
อ๋อ ครับสวัสดีครับประชาชนชาวทุกท่านนะครับก็ ยินดีที่ได้พบกันนะครับหวังว่าจะได้เจอกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้มีคนโทรหาผมมีคนสูญหายอยู่ ไอ้พร้อม พร้อมอยู่ไหนครับพร้อมอยู่ไหนอะฮัลโหล ตามมาแล้วกัน ไหนไหนพร้อมอยู่ไหนพร้อมครับทุกคนตามหาอยู่ครับ มาเร็ว เขาจะเข้ารับแล้ว
กูชอบพวงมาลัยบนคอมาก
พูดให้ดีก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น
ก็ได้
ตัวแล้วครับ แค่นี้แหละ ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มางานรับปริญญาซีนะครับก็ดีใจแทนซี ครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มางานรับปริญญาน้องนะครับมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็แดดร้อนด้วยนะครับก็เห็นถึงความรักแล้วก็ที่มีต่อน้องซีทุกคนนะครับจิมก็ขอเป็นตัวแทนของทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับซี ช็อต สำหรับซีนะครับก็ ยินดีด้วยที่ จบแล้วนะครับแล้วก็ เราจะต้องเดินต่อไปกันต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนคำอวยพรนี่ ผมเขียนไว้ในการหมดแล้วฮะ ถ้าอยากรู้ก็เดี๋ยวถามซีเอาแล้วกันนะครับว่าผมเขียนว่าอะไร <laughs> ไม่มีอะไรมากก็คำอวยพรทั่วๆไปนะครับสำหรับคนที่เป็นห่วงกันแล้วก็หวังดีต่อกันเสมอนะครับ ครับผม ไม่ไหวแดดแล้วแดดแรงมาก
ครับผม โอ้ยมีป้ายเฮียด้วย อืม ครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาวันนี้แล้วก็ใครที่กลับไปแล้วรู้สึกว่า ไข้ขึ้นก็รีบกินยานะครับ <laughs> รู้สึกว่า ตากแดดกันมาเป็นชั่วโมงแล้วตั้งแต่ตอนเช้าเลยก็ขอบคุณมากเลยนะครับใครที่เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับก็ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับก็เป็นห่วงทุกคนเลยนะครับ
ครับ ห่วงน้องด้วย
อะไรนะครับ 14เจอกันใช่ครับ14เจอกันแล้วก็15ด้วย15นะครับอย่าลืมนะครับ อะไรนะครับ โอเคครับรอเลยยืนรอเลย20ด้วยโอเค รอเลยครับรอ20 20ไม่รู้แต่เขาบอกแล้ว งานอะไรนะ อ๋อ ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมมุก
ขอบคุณนะครับที่ช่วยเตือนให้ผมกับซีนะครับผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะ
มันคือมุกเงียมันคือมุก มุก ครับเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะครับ เอาโอเค
น้องทั้งสี่กำลังถ่ายรูปรวมกับ พี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกๆคนครับดูบรรยากาศเอานะ
Energy เรายังมีเนาะ Energy เราต้องเต็มเนาะ แม้ว่าแดดจะแรงแค่ไหน อีกช็อตอีกช็อตจ้าโบกมือหน่อยอ่ะหนึ่งสองสามโบกมือ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
เดี๋ยวไปแล้วนะครับ โอเค ถ่ายคู่กับเฮียหน่อย
เธอน้องซีกับหมอจิมมี่ก็ถ่ายรูปคู่กัน กรี๊ดกันสนั่นเลย
ครับ อย่าลืมกินข้าวนะครับข้าวเที่ยง
บ๊ายบายนะครับน้องซีและคุณหมอจิมมี่ เดี๋ยวมูมู้พาติ่งจะมาหาใหม่ในโอกาสหน้าแต่ที่ไม่ลืมเลยคือติดตามผลงานของน้องทั้งสองนะครับ เย้มาหาน้องถึงกรุงเทพสักทีได้ถ่ายรูปกับน้องแล้ว